สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันนี้3คู่มาจากลีกใหญ่ในยุโรปทั้ง3คู่เลยดูคู่แรกไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะฮะไปดูไฟรบวกครับทีมอันดับ6วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสตุตการ์ดทีมอันดับ16นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นไฟรบวกเอาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับไฟรบวกชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเล่นในบอลถ้วยนะครับเอาชนะซานเฮาเซนมา2-0นะครับส่วนทางสตุตการ์ดชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้ทางเวเดอร์เบรเมนมา2-0ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับไฟรบวกที่ตรงกลางจะมีลูคัสโฮเลอร์นะครับหน้าเป้าจะเป็นทางวินเชนโซกริโฟครับส่วนทางสตุตการ์ดจะมีวัตารุเอนโดตรงกลางนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางคริสฟูริกครับ ก็จะบอกว่าไฟรบวก drop ลงไปเล็กน้อยนะครับทำให้อันดับตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับที่6แต่ว่าเกมในบ้านยังขายได้ครับต้องบอกเลยว่าแข็งโป๊กยิ่งเจอกับทางคู่แข่งที่ไม่ค่อยแกร่งอะไรมากเนี่ยพวกเขาพลาดยากครับต้องมาเจอสตุตการ์ดที่ภาพรวมดูแย่กว่าชัดเจนนะฮะปัญหาใหญ่ในซีซั่นนี้ของทางสตุตการ์ดหรือคือเกมเยือนนะครับเล่นเกมเยือนมา9เกมเนี่ยไม่มีชนะใครเลยและเป็นการแพ้ถึง5เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าไฟรบวกพลาดยากครับผมมองว่าไฟรบวกจะเปิดบ้านอัดเอาชนะสตุตการ์ดได้2-0ครับคู่ที่2ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันไปดูในเวลา 4 ทุ่มนะครับไปดูเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมกันนะครับอาร์เซนอลครับทีมจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ7ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอาร์เซนอลเอาชนะ3-0ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับอาร์เซนอลชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้เอเวอร์ตันมา1-0นะครับส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมา3-0ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอาร์เซนอลนี้ริมเส้นจะมีทางบูกาโยชาก้านะครับหน้าเป้าก็จะเป็นทางเอ็ดเวิร์ดเอ็นเคเชียส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดจะมียูเอลวิซ่ากับทางอีวานโตนี่ในแนวรุกนะฮะ ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลทองเริ่มจะรอกแล้วนะครับแพ้มา2เกมติดๆแบบยิงไม่ได้เลยสักประตูหนึ่งนะครับต้องมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ในลีกไม่แพ้ใครมา9เกมติดแล้วนะช่วงหลังต้องบอกว่าพวกเขาคือตัวตึงแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วนะครับแล้วก็ในลีกเนี่ยก็ชนะมา4จาก5เกมหลังสุดเกมรุกก็โหดนะครับพร้อมจะยิงกันได้ทุกคนแน่นอนครับอาร์เซนอลนี่เล่นในบ้านโอกาสชนะมีสูงแต่คงไม่ได้เจองานง่ายแน่ๆวันนี้เบรนท์ฟอร์ดมาสู้ตายเต็มที่ผมมองว่าอาร์เซนอลจะทำได้ก็เฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่กาโชสลาอิตาลีกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูเลเช่ทีมอันดับ14วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโรม่าทีมอันดับ3นะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดโรม่าเอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเลเช่ชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะเครโมเนเซ่มา2-0ส่วนทางโรม่าชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะเอมโปลีมา 2-0 สวยงามนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเลเช่ตรงกลางวันนี้จะมีทางโลเรนโซโคลัมโบนะครับหน้าเป้าเฟเดริโกดิฟรานเชสโกครับส่วนทางโรม่าจะมีเปาโลดิบาล่าครับเป็น playmaker นะฮะหน้าเป้าก็ทามี่อับราฮัมครับก็ต้องบอกว่าเลเช่อัดชนะเครโมเนเซ่ทีมบ๊วยมาได้เกมล่าสุดหลังจากที่พวกเขาไม่ชนะใครมา4เกมติดๆนะครับก็น่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้พอสมควรแต่ว่าต้องมาเจอกับโรม่าของมูรินโญ่ที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งกว่าเยอะครับในเรื่องขุมกำลังเนี่ยคุณภาพสูงกว่าและเกมรุกตอนนี้พวก โอ้โหกำลังประสานงานกันได้ดีเปาโลดีบาร่าอับราฮัมนะครับกำลังประสานงานกันได้ดีประตูเนี่ยพร้อมจะยิงกันได้ทุกคนในแนวรุกของโรม่ามันดูแล้ววันนี้โรม่าภาพรวมน่าเชียร์กว่าชัดเจนครับผมมองว่าแค่ลูกเดียวผมมองว่าโรม่าจะทำได้ครับน่าจะเบียดเอาชนะเลเช่1-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับไฟรบวกจะเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดไม่ยากครับ2-0ครับคู่ที่2อาร์เซนอลจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้แค่2-1และคู่สุดท้ายกับเลเช่จะเปิดบ้านแพ้กับทางโรม่า0-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ